สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับยูริกะ Channel นะคะ วันนี้ ถึงคิวของยูริกะ Channel ค่ะ เพราะว่าคุณ Yahoo Gamer ไม่อยู่ค่ะ เขาไป ไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็วันนี้ก็มีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาดูกันเลยค่ะ
But first, let me take a selfie.
Let me take a selfie.
ก็เป็นไงครับผมสำหรับกิจกรรมของเรานะครับผมเป็นรอบ challenge นะครับ สามารถนะครับติดตามรับชมได้นะครับ ทุกวัน ทุกวันเหี้ยอะไรวะช่างมันเถอะครับก็นะครับ สามารถทำตามได้แล้วรายชื่อที่คนที่ต้องทำนะครับ ผมจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ผมก็อย่าลืมทำกันนะครับ ผมตายตายตายพ่อง น้ำลายตามรายชื่อคลิปนะครับ ผมก็เอ้ยไม่ใช่ ตามใต้คลิปนะครับ ใช่ไหมพิน
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยด้วย ไม่เป็นไร ช่างแม่งกัน
Let me take a selfie.
ไม่